โอ้โห พี่น้องครับ ปลาเนื้ออ่อนบ่ครับลุงเนี่ย
ปลาเนื้ออ่อนปลานางปลาเสื่อม
โอ้ยบ่มันสิได้อยู่บ่ห้าโลบาดนี้แหม
ตัวนี้ประมาณเจ็ดโล
ครับโอ้โหปรากฏบักไงเลยนะครับพี่น้อง โอ้โหสุดยอดเลย โอ้ยหมานหมานแห้งครับพี่น้องพี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้องเศร้าศรีสะเกษครับมาเบิ่งกันครับบาดนี้
พูดทั้งคนก็ได้
อาญาเลยครับพี่น้องครับ โอ้ คือคักแท้ปาที่ทั่ว โอ้ยพ่อใหญ่เพิ่นพายเรือมาให้เบิ่งแล้วพี่น้อง โอ้ย สุดยอดอีหลีเอามาเบิ่งกันนะครับพี่น้องเพิ่นกำลังพายเรือมาแล้วเดี๋ยวเขามาเบิ่งกันใกล้ๆเลย
เบิ่งมานี่
เอาละพี่น้องครับอ่าพ่อใหญ่เพิ่นพายเรือมาให้เบิ่งมือสักครู่นี่คุณผู้ชมก็สิเห็นนะครับว่า เพิ่นห้าวขึ้นมานี่โอ้ยเต็มแหเลยบานนี้มาเบิ่งเอา มามาใกล้ๆมาใกล้ๆฟังนี่ละพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับอ่าลุงเพิ่นวานแหลงไปเมื่อสักครู่นี่ อือหือมาเทียบท่าเทียบท่า เทียบท่าแล้วก็โซ่เนี่ยเทียบท่าแล้วก็โซ่เนี่ยโอ้ยสุดยอดเลย
ตาที่สอง
คือคือหมานแต่พ่อใหญ่ แน่นอนเลยเนาะปาดพี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้องเศร้าศรีสะเกษครับมาเบิ่งกันครับบานนี้
พูดทั้งคนก็ได้
อาญาเลยครับพี่น้องครับ
หมอนั่นก็ได้
โอ้โหโอ้ยทั้งพี่กับหลายทั้งพี่กับแล้ว
ปลาคอบ่นั่นน่ะ
ปาดเอามาโฮมกันเอามาโฮมกันเบิ่งไปจังได พ่อใหญ่อย่าเฝ้าไปอยู่นี่ล่ะพ่อใหญ่มามาอยู่ใกล้ๆกันนี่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 
บาทเดียว
พี่น้องครับนี่แหละครับเป็นวิถีของชาวศรีสะเกษเฮาครับโอ้โหปรากฏบักไงเลยนะครับพี่น้อง โอ้โหสุดยอดเลย โอ้ยหมานหมานแห้งครับพี่น้องปลาคอก็มีตัวนี่ ปาดสุดยอดสุดยอดครับพี่น้องครับ นี่แหละครับปรากฏมีแตะบักไงเลยครับปลาคอก็มีครับพี่น้อง สุดยอดสุดยอดเอาพ่อใหญ่ยกแหเจ้าขึ้นเบิ้งยกขึ้นสูงสูงเบิ้ง
บาทเดียว
<coughs> ยกขึ้นสูงสูงสูงบาทเดียวเบิ้งแหเจ้านี่ ยกขึ้นอีกอยากเบิ้งให้คุณผู้ชมเบิ้งน้ำวานี่ศรีสะเกษมันอุดมสมบูรณ์สำใดนี่ แม่นครับบาทนี้อุดมสมบูรณ์เด้อครับพี่น้อง มาเบิ้งครับพี่น้องนี่ล่ะครับเป็นฝายน้ำล้นศรีสะเกษเท่าโอ้โห พี่น้องครับ ปลาเนื้ออ่อนบ่ครับลุงนี่
ปลาเนื้ออ่อนปลานางปลาเสื่อม
โอ้ยบ่มันสิได้อยู่ว่าห้าโลบาดนี้แหม
ตัวนี้ประมาณเจ็ดโล
เจ็ดโลเลยบ่เที่ยววังหันนี่โอ้ยสุดยอดครับพี่น้องครับนี่ล่ะครับ
ซ้ำกันครับรอบรอบรอบอยู่นี่เด็ซ้ำกันกับรอบนี้วะ
เป็น อ่าเป็นบรรยากาศของการทำมาหากินนะครับพี่น้องครับ
หนาก็วันบ่
รอบรอบนี้ได้ เก้าโล
โอ
บาทเดียวนั่นเหรอได้เก้าโล้
ยสุดยอดเลยครับพี่น้องครับ
อันนี้มันเป็น
เอามาเบิ่งทั้งพี่ครับพี่น้องมานี่ทั้งพี่เพิ่นก็เก็บปลาคือกันนี่
ปรากฏไงสองสามตัวนี่ก็ได้
โอ้ยทั้งนี้ก็ปลากดใหญ่เพิ่นว่า
โอ้ยเรามีเราแก่พร้อมพ่อใหญ่สมพอเราบ่หนาว
สงสัยสิปลากดแม่ไข่ โอ้สะพอเราหมานดอกพ่อใหญ่โอ้ยพุ่นสะพอเพิ่นหมานโอ้ยเพิ่นมีแนวแก่
เอาหง
<coughs> เออ
เอ้ยหงมาแลกกับป่า
เอาละอือหือพี่น้องครับนี่แหละครับเป็นบรรยากาศ ของการทำมาหากินนะครับพี่น้องของชาวศรีสะเกษเท่านะครับคุณผู้ชมครับ
ไม่มือมีหมองลงวะ
ศรีสะเกษนี่แหละครับพี่น้องเมืองแห่งความอุดมสมบูรณ์ครับพี่น้องครับมาเบิ่งกันครับโอ้โหสุดยอดอีหลีครับ ปาที่โท อุดมสมบูรณ์แห้งครับพี่น้องครับนี่เบิ่งปลาคอดินดุกดิกดุกดิกเลย โอ้สุดยอดนี่ของพ่อใหญ่นี่นะโอ้ยคือค่าคือแน่แต่พ่อใหญ่
เราได้บึ่งเลย
อ่าหมานข้างนอกพ่อใหญ่เนาะ เจ้าเจ้าเดี๋ยวให้สัมภาษณ์ก่อนเจ้าอยู่บ้านไหนพ่อใหญ่
โดดออกเลย
บ้านโนนกองบ่พูดบ่ขึ้นไปทั้งคุณบ่ครับ โอ้ตำบลหยังบ้านโนนกอง
ตำบลโพอำเภอเมือง
ตำบลโพอำเภอเมืองศรีสะเกษเนาะมามาหาอยู่นี่ทุกมื้อเลยบอกพ่อใหญ่
มา มือมามือบ่มา
อ๋อมือมาอันเฮาได้หลายๆจังซี่นี่เฮาไปขายบ่ครับเนี่ย
ไปส่งไม่ค่า
ส่งแม่ค้าตลาดเฮานี่บ่
ตลาดเขาบักเกลือ
อ๋อส่งแม่ค้าตลาดกกบะเขือบ่โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ ถ้ามีคนมาซื้อน้ำเจ้าแบบนี้เนี่ยเจ้าขายบ่มาซื้ออยู่นี่เลยนี่
ขาย
ขายคือกันบ่
ขาย
มืออื่นมาบ่หาไม่มีผู้ใดเพิ่นอยากมาซื้ออยู่นี่ มืออื่นพ่อใหญ่มานะครับนี่ละนี่นี่อยู่ฝายนี่เด้อครับพี่น้องนี่ฝายเขาเอิ้นว่าฝายโรงเรียนไกรภักดีอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษปลาหลายแห้ง
เริ่มเปิดการขายตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงสิบโมงนาฬิกา
โอ้สุดยอดอีหลีครับพี่น้องครับนี่แหละครับ
มีก็บ่ขาย
เป็นการทำมาหากินเป็นวิถีชาวบ้านวิถีบ้านๆของชาวศรีสะเกษนะครับพี่น้องพุ่นนะเบื้องป่าโอ้ยเบื้องเพิ่นเทออกสะออนหลายเด้พี่น้อง นี่แหละครับคือศรีสะเกษครับ
มาแล้ว
ความอุดมสมบูรณ์อยู่หม่องนี้แหละครับพี่น้องครับ <coughs> ว่าขออภัยคุณผู้ชมครับศรีสะเกษเท่านี้อุดมสมบูรณ์ครับพี่น้องครับ อ้าวเพิ่นเอาปลาให้นะครับพี่น้องครับเอาขอบคุณหลายๆนะครับพ่อใหญ่ขอบคุณครับ
อ้าวเป็นหยัง
อันอ้าเบิ่งเบิ่งคุณผู้ชมมาเบิ่งใกล้ๆนี่ปลาพ่อใหญ่เพิ่นได้หลายเพิ่นได้แบ่งให้นะครับคุณผู้ชมเบิ่งครับ
ก็ มิตรปานเนื้ออ่อน
อันพ่อใหญ่นี่เพิ่นแบ่งปลาให้ไปกินนะครับ พี่น้องครับเอาเบิ่งครับนี่ครับโอ้ขอบคุณหลายๆนะครับพ่อใหญ่ขอบคุณครับ ผมสิกลับเลยสวัสดีครับ อ่าคุณผู้ชมเพิ่นเอาปลาให้แอดมินไปกินนะครับ คุณผู้ชมครับอ่าขันล่าคุณผู้ชมไปก่อนนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ